การนวดผิวหน้าด้วยหินกัวซา จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต และลดการอักเสบให้กับใบหน้า ยังช่วยลดริ้วรอยแห่งวัย ไม่ว่าจะเป็นถุงใต้ตา หางตา และร่องแก้ม และที่สำคัญยังช่วยยกกระชับใบหน้า กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบนใบหน้า ทำให้ผิวของคุณสดใส มีออร่าขึ้นกว่าเดิม ในคลิปนี้เราจะใช้หินโรสควอตซ์สีชมพูทรงรูปหัวใจนะคะ ในการใช้งานครั้งแรก หรือหลังการใช้งานเสร็จ เราแนะนำให้คุณนำหินกัวซาไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ก่อน และล้างน้ำเปล่าอีกครั้ง เช็ดให้แห้ง ก่อนใช้งานนำหินกัวซาไปแช่ตู้เย็นสักครู่เพื่อให้เกิดความเย็น เริ่มจากล้างทำความสะอาดผิวหน้าของคุณให้เรียบร้อย นำเซรั่มหรือน้ำมันสำหรับนวดหน้าทาให้ทั่วใบหน้า การใช้งานนั้นเราจะเอียงหินกัวซา 45 องศาต่อผิว และลากเบาๆที่ผิว อย่ากดแรงนะคะ มาเริ่มกันเลย เอียงคอลากขึ้น 10 ครั้ง จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยที่คอ ลากขึ้นตามแนวกราม 10 ครั้ง จะช่วยให้กรอบหน้ากระชับ ลากเหนือริมฝีปากบนลงมาที่มุมปาก 10 ครั้ง จะช่วยลดริ้วรอยและไขมันรอบริมฝีปาก ลากจากร่องแก้มขึ้นไปที่หู 10 ครั้ง ลดการเกิดร่องแก้มร่องข้างจมูก ลากจากมุมปากขึ้นไปที่ปีกจมูก 10 ครั้ง จะช่วยยกมุมปากลดการเกิดริ้วรอยที่มุมปาก ลากจากหัวตาลงมาตามสันข้างจมูก 10 ครั้ง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ลดการเกิดใต้ตาดำ และทำให้หายใจทางจมูกดีขึ้น ลากขึ้นลงที่สันจมูก 10 ครั้ง ลดการเกิดริ้วรอยข้างจมูก ลากจากหางตาลงมาจนถึงหัวตาเบาๆ 10 ครั้ง ช่วยลดการเกิดถุงใต้ตา ริ้วรอยใต้ตา และใต้ตาดำ ลากจากระหว่างคิ้วไปที่หางคิ้ว 10 ครั้ง จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยระหว่างคิ้ว ลากจากระหว่างคิ้วขึ้นไปที่หน้าผาก และจากคิ้วขึ้นไปที่ลายผม ทำ 10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยลดริ้วรอยหน้าผาก และช่วยยกคิ้วยกเปลือกตา ลากจากข้างใบหูลงมาที่ไหปลาร้า 10 ครั้ง เพื่อกระตุ้นการระบายของต่อมน้ำเหลืองเพื่อลดหน้าบวม ทำอีกข้างเช่นเดียวกันค่ะ เอียงคอลากขึ้น 10 ครั้ง จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยที่คอ ลากขึ้นตามแนวกราม 10 ครั้ง จะช่วยให้กรอบหน้ากระชับ ลากเหนือริมฝีปากบนลงมาที่มุมปาก 10 ครั้ง จะช่วยลดริ้วรอยและไขมันรอบริมฝีปาก ลากจากร่องแก้มขึ้นไปที่หู 10 ครั้ง ลดการเกิดร่องแก้มร่องข้างจมูก ลากจากมุมปากขึ้นไปที่ปีกจมูก 10 ครั้ง จะช่วยยกมุมปากลดการเกิดริ้วรอยที่มุมปาก ลากจากหัวตาลงมาตามสันข้างจมูก 10 ครั้ง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ลดการเกิดใต้ตาดำ และทำให้หายใจทางจมูกดีขึ้น ลากขึ้นลงที่สันจมูก 10 ครั้ง ลดการเกิดริ้วรอยข้างจมูก ลากจากหางตาลงมาจนถึงหัวตาเบาๆ 10 ครั้ง ช่วยลดการเกิดถุงใต้ตา ริ้วรอยใต้ตา และใต้ตาดำ ลากจากระหว่างคิ้วไปที่หางคิ้ว 10 ครั้ง จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยระหว่างคิ้ว ลากจากระหว่างคิ้วขึ้นไปที่หน้าผาก และจากคิ้วขึ้นไปที่ลายผม ทำ 10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยลดริ้วรอยหน้าผาก และช่วยยกคิ้วยกเปลือกตา ลากจากข้างใบหูลงมาที่ไหปลาร้า 10 ครั้ง เพื่อกระตุ้นการระบายของต่อมน้ำเหลือง เพื่อลดหน้าบวม เสร็จแล้วค่ะ ควรนวดกัวซาอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือสามารถทำได้ทุกวันค่ะ หลังทำเสร็จแนะนำให้ล้างทำความสะอาดหินกัวซาและเช็ดให้แห้งค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ